สวัสดีค่ะ ชื่อเล็กนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่นครปฐมนะคะ อ่าแม่เล็กอายุ สี่สิบเก้า ปีนะคะ ประทับใจอะไรเกี่ยวกับ ดรอปริช ใช่ไหมคะแม่เล็กแบบเป็นคนดูแลสุขภาพนั่นเองนะคะ ก็ประทับใจเรื่องสินค้านะคะ ที่เราแบบได้ลองใช้ก่อนหน้านั้นนะคะแม่เล็กก็แบบใช้สินค้าทุกตัวนะคะ จากที่อื่นนะคะถามว่าสินค้าดีไหมก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกรดพรีเมียมจริงๆนะคะ ก็จะราคาสูงมาก แต่ว่าเกรดพรีเมียมของ ดรอปริช นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ไม่ได้คิดว่าถูกมากๆ และอยากแนะนำให้ทุกคนได้ใช้นะคะ สินค้าของเขาดีจริงๆไม่ไม่ได้ใช้เกือบทุกตัวเลยนะคะ ดูนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟเบอร์นะคะนี่ก็ทานนะคะ ตัวนี้ตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ ช่วยให้แบบ อ่าผิวพรรณดีขึ้นกระชับขึ้นแล้วก็ระบบทำงานของลำไส้นะคะลำไส้สะอาดนั่นเองค่ะ และทำให้เราไม่ป่วยง่ายนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นคอลลาเจนนะคะ ช่วยผู้หญิงสูงวัยอย่างเรานะคะ กลับมาดูเด็กได้นะคะ แล้วก็หลายตัวมากๆเลย คือแบบใช้ทุกตัว อยากบอกว่าใช้แทบทุกตัว ตัวนี้นะคะ เป็นเล็บนะคะเป็นรองพื้นนะคะ แบบว่าใช้แล้วแบบหน้าเนี่ยละเอียดมากไม่ต้องใช้เยอะใช้นิดเดียวนะคะ แบบดูสิ หน้าแบบเวลาเรามาทาแป้งมันติดทนนานมากๆตัวนี้ด้วยนะคะ นี่คือชาสกินนะคะ จริงๆใช้แบบหลายตัวนะคะ นี่โฟมค่ะนี่โฟมค่ะ อันนี้หมดไปกล่องนะคะนี่เพิ่งสั่งมาใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะ คือโฟมของเขาใช้ดีมากๆ แล้วก็ตอนแรกอ่าสั่งมาคู่กับเซรั่มนะคะ พอดีว่าเออมาหลายตัวมากๆก็เลยแบบ คราวหลังก็เลยสั่งแต่อ่าโฟมมานะคะ ใช้ดีมาก คือแบบหน้าเด็กลง ตัวนี้ก็ใช้นะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ เป็นมาร์กหน้าเห็นไหมคะเราจะใช้แบบกันทุกตัวเลยนะคะร้านโรเซ่กับฟองกาแฟนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ คอลลาเจนตัวนี้ก็ทานะคะทุกตัวนะคะ คือเป็นคนดูแลสุขภาพจริงๆนะคะ อันนี้เป็นคนดูแลสุขภาพจริงๆนะคะ ไม่ไม่ใช่แบบ คือไม่ได้เน้นธุรกิจอะไรมาก เป็นคนที่ชอบดูแลสุขภาพ เพราะว่าเรามีธุรกิจส่วนตัวของเรานะคะ แต่ว่าก็อยากแนะนำให้ทุกคนที่มีโอกาสที่มองหาโอกาสบนออนไลน์นะคะ คือแนะนำธุรกิจที่นี่คือเหมาะสำหรับคนไม่ไม่มีต้นทุนนะคะ ก็คือต้นทุนน้อยสามารถที่จะมาทำของบริษัท ดรอปริช ได้เลยนะคะแล้วก็แบบเออ ก็ช่วงหลังๆเนี่ยเราก็แบบเวลาเราน้อยนะคะ เราก็เน้นผลิตภัณฑ์อยากให้ทุกคนได้มาลองทานนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ของบริษัท ดรอปริช ดีทุกตัวดีทุกตัว อันนี้คือลองจากตัวเองนะคะ ลองจากตัวเองเห็นผลจริงแล้วก็บอกมาแบ่งปันนะคะ โอเคนะคะ แต่ถ้าอยากทำธุรกิจเสริมโอ้โห ที่นี่คือเหมาะมากๆเลยนะคะ เป็นอะไรที่ทุกคนสามารถทำได้นะคะ ไม่มีทุนนะคะ มาทำได้เลยค่ะ คือมันไม่ได้ใช้ทุนอะไรเยอะนะคะ ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็ค ไม่จำเป็นที่เราจะต้องแบบมานั่งเครียดเกี่ยวกับการทำออนไลน์นะคะ ทุกวันนี้นะคะ เราสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกับบริษัท ดรอปริช นะคะ คือมันง่ายขนาดนี้นะคะ เชิญชวนทุกคนเลยนะคะ เข้ามาเรียนรู้เข้ามาทำออนไลน์นะคะ แบบง่ายๆสบายๆกับแอป ดรอปริช นะคะ